สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชรวงศ์เพชรสุวรรณครับ ผม มีความดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่โรงเรียนเรานะครับ มีโครงการจิตสาธารณะที่นาบอนนะครับ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆน้องๆนะครับ มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ มีความสามัคคีนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายชลชัยเตวบุตรนะครับตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอบจ.บ้านนาบอนครับ สำหรับโครงการจิตสาธารณะที่นาบอนนี้ก็นับว่าเป็นโครงการที่ดีครับ เป็นการ ปลูกฝังจิตสำนึกนะครับ ให้เกิดขึ้นกับนักเรียนในเรื่องต่างๆ อย่างมากมาย และนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ